ค่ะท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้นะคะขอตามติดกันกับประเด็นฮอตละค่ะที่แชร์กันไปมานะคะในกลุ่มม็อบ3นิ้วว่ากำลังมีนักต้มตุ๋นนะคะในกลุ่มแกนนำเกิดขึ้นแล้วก็มีการหักหลังกันเองจนกระทั่งนำไปสู่นะคะการจับกุมตัวเอมมี่เดอะบอททอมบลูส์ในที่สุดโดยประเด็นนี้นะคะก็เกิดขึ้นมาจากที่นายสมรนนท์แย้มอุทัยหรือว่าแป้งซึ่งใช้ชื่อใน Facebook นะคะว่า Head Eight Stencil ซึ่งเป็นเพื่อนนะคะของเอมมี่ซึ่งได้มีการโพสต์ข้อความแชร์ที่มาที่ไปของเอมมี่ละค่ะที่ถูกจับกุมตัวนะคะว่ามันมาจากคนคนหนึ่งละค่ะในกลุ่มม็อบนี่แหละโดยคนคนนี้นะคะเข้ามามีบทบาทในช่วงหลังๆมานี้กับการออกคำสั่งและคนคนนี้นะคะก็ถึงกับมีการออกคำสั่งกับทีมงานละค่ะให้ไปเอาตัวเอมมี่เนี่ยมาให้ได้หลังจากที่เอมมี่นั้นได้หายตัวไปจากโรงพยาบาลคนกันเองหักหลังกันเองละค่ะท่านผู้ชมคะก็มีการส่งตัวนะคะเอมมี่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่สุดละค่ะเพียงเพื่อนะคะกลัวจะเสียขบวนจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เอมมี่นั้นได้กระทำลงไปและหลังจากที่เอมมี่นะคะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจับกุมตัวกันไปค่ะเอมมี่ก็ได้นำเอาหลักฐานนะคะเป็นภาพภาพหนึ่งเนี่ยให้กับเพื่อนซึ่งเนี่ยนะคะเพื่อนเองเขาก็ต้องมาพบแหละค่ะว่าคนที่สั่งเด็กเนี่ยให้ไปเอาตัวเอมมี่ก็คือคนที่มีคดีความต้มตุ๋นในระดับชาติและการที่เอาเอมมี่เนี่ยยัดคุกในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้กระบวนการนั้นไปรอดแล้วก็หาเงินใช้ต่อไปได้ค่ะค่ะเป็นไงคะท่านผู้ชมคะเรียกว่าเรื่องนี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นฉาวโฉ่ขึ้นมาแล้วค่ะในชั่วพริบตากับเรื่องราววงในนะคะในระดับแกนนำของม็อบ3นิ้วแล้วค่ะว่ากำลังเกิดการแฉกันเองแล้วก็ลากไส้กันเองขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะโดยเฉพาะกับคนในโลกโซเชียลเองค่ะก็กำลังจับตามองไปที่บุคคล2คนด้วยกันค่ะที่กำลังถูกมองนะคะจากโลกโซเชียลมีเดีย นั่นก็คือทรายเจริญปุระเซเลบคนดังในม็อบค่ะกับอีกคนหนึ่งก็คือปกรณ์พรชีวางกูรท่อน้ำเลี้ยงคนสำคัญนะคะของม็อบ3นิ้ว โดยในตัวของนายปกรณ์พรชีวางกูรเองก็ออกมาโพสต์นะคะข้อความแล้วก็เนื้อหาต่างๆระบุเอาไว้ดังต่อไปนี้นะคะว่าคนปล่อยข่าวเนี่ยคือโคตรสารเลวเลยแล้วกูกับแม่ของเอมมี่ก็รู้จักกันตั้งแต่เกิดเรื่องเราก็โทรศัพท์พูดคุยกันโทรศัพท์ประสานงานกันตลอดคนจุดๆที่แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยกูคงไม่ทำอะไรมันหรอกให้มันอยู่กับความอิจฉาในตัวกูทุกวันทุกวันแค่นี้ก็ทรมานใจมันแล้ว ค่ะในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของทรายเจริญปุระค่ะก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะว่าทุกวันนี้เวลาทำงานก็จะพูดเสมอว่าเอาตังไปทำม็อบซึ่งที่พูดนั่นก็ไม่ได้พูดเล่นแต่หมายความตามนั้นจริงๆก็ไล่มาตั้งแต่นะคะแฟลชม็อบม็อบมีเวทีไม่มีเวทีมีเครื่องเสียงโดนสลายหน้ากากเสื้อกันฝนโดนหมายรับหมายเป็ดยางส่งน้ำห้องน้ำดูคนเจ็บดูแลจัดการสุดมือสุดกำลัง เราคิดของเราง่ายๆว่าเราทำอะไรได้นี่ก็จงทำไม่ได้ทำเพื่อใครแต่ว่าทำเพื่อน้องและก็ผู้กล้าทุกคนที่เดินร่วมทาง ค่ะท่านผู้ชมคะจากการตอบหรือว่าชี้แจงของทรายครั้งนี้ค่ะก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อธิบายในประเด็นที่เพื่อนนะคะของเอมมี่เนี่ยต้องการคำตอบสักเท่าไหร่และแถมนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะก็ยังทำเอาหลายคนนะคะเข้ามาร่วมขย่มดราม่าที่มันร้อนแรงอยู่แล้วให้ร้อนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นก็คือนายศศิพัฒน์นะคะพงษ์ประภาพันธ์ค่ะหรือว่าการนักเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกลุ่มคนอยากเลือกตั้งและก็เป็นแนวร่วมคณะราษฎรด้วยค่ะค่ะท่านผู้ชมคะแล้วก็ในการคนนี้นะคะก็ได้โพสต์รัวๆแล้วค่ะล้อเลียนเรื่องราวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นอย่างเช่นแม่นาคอมเงินนางฟ้าประชาธิปไตยโดนแฉว่าเป็นนักต้มตุ๋นแล้วเหรอจ๊ะอร่อยยิ่งกว่าวงการบันเทิงอีกแม่และพอมีโพสต์แบบนี้ออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะปรากฏว่าในวันอยู่บำรุงค่ะก็ยังเข้ามาเม้นกับเขาอีกด้วยว่านึกแล้วเชียวว่าต้องมีวันนี้ค่ะงานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการแฉลากไส้กันออกมาให้คนข้างนอกที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเรื่องราวภายในนะคะของกลุ่มม็อบ3นิ้วงานนี้ก็ได้มารับรู้แล้วค่ะว่ามันกำลังมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นและก็รวมไปถึงเรื่องของการทุจริตนะคะที่เกิดขึ้นภายในและนะคะยังมีประเด็นเรื่องของการหักหลังกันอีกเพื่อเงินเนี่ยแหละค่ะนี่ขนาดนะคะแค่อยู่กันเองภายในโลกใบเล็กๆนะคะของม็อบ3นิ้วเท่านั้นเองแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาเองก็เที่ยวไปประกาศนะคะเวลาที่เคลื่อนไหวทุกครั้งเลยค่ะว่าพวกเขาจะขอต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมกันเพื่อประชาธิปไตยแต่แค่นี้แหละค่ะก็ยังโกงกันเองคิดไม่ซื่อกันเองทุจริตกันเองแล้วจะมานำสังคมได้อย่างไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย